เบรกนี้ค่ะต้องขอแสดงความยินดีมากๆเลยนะคะกับคุณอ๋อมสกาวใจค่ะที่ได้ให้กำเนิดลูกเมื่อวานนี้นะคะชื่อเล่นชื่อจริงนะเก๋ไก่น่ารักทีเดียวนะคะชื่อว่าจอมทัพนั่นเองค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะบอกเลยว่าหน้าตาดีได้คุณแม่
โอ้ยผิวขาวเหมือนคุณแม่เลย
ใช่ว่าคุณแม่เนี่ยเขาผิวขาวสวยออร่าตั้งแต่ตอนท้องเลยนะคะคุณคุณแม่ค่ะก็โพสต์ภาพครอบครัวอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกเลยนะคะแถมเล่าด้วยว่าจริงๆได้ฤกษ์คลอดวันที่แปดนะซึ่งก็คือวันนี้นั่นแหละแต่ว่าลูกเลือกเองค่ะอยากจะเกิดวันที่เจ็ดเลขสวยเลยค่ะคุณผู้ชมคะวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดปีสองพันสิบเจ็ดนี่ค่ะคุณไม่รู้ว่างวดนี้หรือเปล่าไปตามกันดู
ค่ะ อืม อืม อันนี้เป็นรูปตอนท้องคุณดูหน่อย โอ้โห
ทำไมมันนวลเนียนขนาดเนี้ยนะเดี๋ยวต้องไปถามว่าใช้ครีมอะไร
แต่รูปนี้ก็เป็นที่ดราม่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ
เออนะคะคุณเพราะว่ามันค่อนข้างมีความแบบคุณแม่ที่มีความเซ็กซี่
หวือหวาหวือหวานิดนึงค่ะ
เออนั่นแหละค่ะนะคะคุณแม่วัยใกล้บอกเลยว่าคนนี้เนี่ยแตะเลขสี่แล้วนะคะก็ฝากฝังลูกชายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆด้วยค่ะ บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะน้องจอมทัพค่ะรับรองว่าเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาคนใหม่อย่างแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลยนะคะ
ค่ะ